สอบถามถึงมาตรการที่ออกมาสามข้อล่าสุดทวนให้ฟังสั้นๆอีกครั้งได้ไหมคะว่าแต่ละมาตรการเป็นอะไรแล้วก็หวังผลต่อมาตรการแต่ละมาตรการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับมาตรการที่เราออกมา สาม มาตรการนะคะ หลักๆขออนุญาตอธิบายสั้นๆอันแรกเนี่ยเป็นการที่ให้คนไทยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
สามารถเปิดบัญชีเงินฝากสกุลเงินตราต่างประเทศได้เสรี
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย เอ่อ เรามีกฎเกณฑ์ค่อนข้างเยอะในการที่คนไทยจะเปิดบัญชีสกุลเงินตราต่างประเทศ มันเลยทำให้คนไทยที่มีความต้องการที่จะใช้เงินตราต่างประเทศ เช่นเราส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ หรือเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เราก็ต้องรอแลกในช่วงที่ เอ่อ เราต้องใช้จริงๆ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะทำให้คนไทยยืดหยุ่นขึ้นในการที่จะ
อืม
อุ๊ย ตอนนี้ เอ่อ อัตราแลกเปลี่ยนแบบนี้ หรือว่าข้างหน้าฉันอยากจะใช้เงินขนาดนี้เนี่ย วันนี้สะดวกแลกไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนได้ หรือคนไทยที่เอาเงินกลับมาจากต่างประเทศยังไม่อยากแลกเป็นบาท
อืม
ก็สามารถนำมาเก็บไว้ในบัญชีนี้ได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อือฮึ
แล้วก็อันที่สองก็คือการเปิดให้คนไทยเนี่ยสามารถออกไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศให้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ปกติจริงๆอันนี้เป็นมาตรการที่เราทำมาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เอ่อ แต่ว่าเราค่อยๆเปิด แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราเปิดค่อนข้างเยอะ โดยที่รายย่อยเนี่ยสามารถออกไปลงทุนได้เนี่ยจากเดิมที่เราให้รายละไม่เกิน สองแสน เหรียญต่อปีนะคะ ซึ่งก็มีคนบอกว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เราให้ได้
ค่ะ อือฮึ
ห้า ล้านเหรียญต่อปีนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะออกไปลงทุนผ่านตัวกลางนะคะ พวกกองทุนรวมอะไรพวกนี้นะคะ จากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเคยตกลงกับทาง
ค่ะ
เอ่อ สำนักงานคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะคะ ก็คือกลต.เนี่ยบอกว่าให้วงนี้ได้ไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญต่อปีเนี่ย ตอนนี้เรายกเลิกไปเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดคนไทยอยากจะออกผ่านตัวกลางเนี่ยเราไม่ได้มีแคปอีกต่อไปแล้วนะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเราสามารถที่จะต่อไปนี้เราสามารถที่จะซื้อหุ้นต่างประเทศได้แล้ว เราเคยอยากมีหุ้น Apple หุ้น Tesla อยู่ในมือตอนนี้เราสามารถดำเนินการได้แล้ว
อืม
ตอนนี้เราจะเปิดให้สามารถเอาหุ้นต่างประเทศเข้ามาขายในเมืองไทยได้นะคะ
ค่ะอือฮึ
แล้วก็มาตรการสุดท้ายนะคะ ก็เป็นมาตรการลงทะเบียนเพื่อซื้อขายตราสารหนี้
ค่ะ
อันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย เอ่อ นักลงทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยไม่ต้องแสดงตัวตน ก็คือใครอยากลงลงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเวลาในแง่ของทางการในการที่จะพิจารณาหรือมอนิเตอร์ข้อมูลเนี่ยเราเห็นแค่ข้อมูลในภาพรวม เราติดตามพฤติกรรมไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็บางมีบางคนที่อาจจะเข้ามาในลักษณะเก็งกำไรเข้าเข้าออกออกปั่นปั่นให้ราคาเนี่ยมัน
อืม
ผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าต่อไปเนี่ยเราขอให้แสดงตัวตนก่อนการซื้อขาย
ค่ะ อือฮึ
ทั้งนักลงทุนในและต่างประเทศที่เข้ามาซื้อขายตราสารหนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
ไม่เกี่ยวไม่ได้รวมหุ้นแล้วก็ไม่ได้เรียนธุรกรรมอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ
ก็มาลงทะเบียนแล้วก็เอา ไอ ดี ไป แล้วก็ทุกครั้งหลังจากนี้เนี่ยก็ใช้ ไอ ดี นี้ในการซื้อขายค่ะ
ค่ะทีนี้มาตรการที่ออกมาสามมาตรการต้องยอมรับว่าก่อนจะออกนะคะที่มีสัญญาณว่าเดี๋ยวจะแถลงมาตรการในช่วงกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์เนี่ยก็เห็นเม็ดเงินต่างชาติไหลออกจากตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรเยอะมากเลยนะคะแต่พอมาตรการมานะคะกลับเป็นทิศตรงกันข้ามหลายคนบอกยาแรงไม่พอนะคะเงินบาทกลับมาแข็งค่าอีกแล้วแบงก์ชาติมองยังไงคะเรื่องนี้
ค่ะ ต้องเรียนว่า เอ่อ มาตรการที่เราออกมาเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมาตรการในภาพรวมนะคะจริงๆเรามีมาตรการค่อนข้างที่จะออกมาเป็น
ค่ะ
full package แต่ครั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องค่อยๆ
อืม
เอ่อ ค่อยๆทยอยนำออกมา แล้วก็หลักๆเนี่ยถามว่ายาแรงหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อือหือ
เอ่อ ปัจจัยที่ทำให้เงินบาทเนี่ย เอ่อปัจจัยที่ทำให้เงินบาทแข็งหรือเงินไหลเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยจากต่างประเทศ
อืม
เป็นปัจจัยจาก
ค่ะ
เอ่อ อย่างเช่นดอลลาร์ที่อ่อนนะคะ ผลการเลือกตั้งที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าเป็นไบเดน
ค่ะ
แล้วก็ไบเดนเนี่ยมีนโยบายที่เอื้อต่อการค้าขายกับประเทศ เอ่อ ตลาดเกิดใหม่หรือ emerging markets มันก็เลยทำให้ตลาด
ค่ะ
emerging markets เนี่ยดูดี มีเงินไหลเข้าไม่ใช่เราคนเดียวนะคะแล้วก็เข้ามาเยอะมาก
อือหือ
แล้วบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของอย่างที่เรียนว่าเป็นเรื่องปัจจัยจากเรื่องวัคซีน เรื่องอะไรต่างๆที่เป็นปัจจัยทั่วโลก เพราะฉะนั้นการที่เข้าไปดูแลหรือใช้มาตรการออกมาเนี่ยมันต้องค่อยๆดูว่าจะทยอยดูแลอย่างไรตรงไหนนะคะนี่คือเหตุผลที่จริงๆแล้วมาตรการที่สามที่เราออกมาในเรื่องของ
ค่ะ อือหือ อืม
pre-registration pre-trade registration เนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นว่าคนที่เข้ามานี้มีพฤติกรรมอย่างไร
ค่ะ
กลุ่มไหนคือกลุ่มที่มาทำให้เงินบาทเนี่ยไม่มีเสถียรภาพเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยตรงนี้จะช่วยว่าถ้าเกิดว่ามีลักษณะของการแข็งเร็ว
อืม อืม
แข็งบ่อย แข็งนานอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ในแง่ของเงินบาทเนี่ยจะทำให้เราสามารถออกมาตรการได้ตรงจุด เราไม่ต้องการที่จะไปสกัดกั้นคนที่เข้ามาเพราะเห็น
อืม
เอ่อ ความดีงามของประเทศอยากจะเข้ามาลงทุนในประเทศเราจริงๆ แต่เราไม่ค่อยอยากที่จะต้อนรับคนที่เข้ามาเก็งกำไรมากกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราออกมาตรการ เอ่อ บูมบามไปนะคะมันก็อาจจะทำให้เราไป
อืม
เอ่อ สกัดกั้นคนที่เขาตั้งใจที่จะเข้ามาลงทุน
อืม ค่ะ
ดีๆด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะช่วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างที่เรียนว่ามาตรการออกเป็น มันจะมีเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆ อย่างที่เอ่อ
อือฮึ
ท่านผู้ช่วยวชิราเรียนวันนั้นนะคะ ว่า
ค่ะ
จะค่อยๆทยอยออกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็
อือฮึ
ก็คงต้องรอดูแล้วก็ดูสถานการณ์ด้วยว่าความต้องการยาแรงนั้นมัน มัน มัน มันมาถึงหรือยัง
มากน้อยแค่ไหน
ใช่ แล้วก็ยาแรงนั้นอย่าลืมว่ามี
ค่ะ
side effect เราต้องดูให้ดีนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ และจริงๆ ถ้าให้รีบให้ยาเดี๋ยวดื้อยาด้วยนะคะ ต้องค่อยๆ ทยอยเพิ่มโดสไปด้วยเหมือนกัน
ใช่
ทีนี้
ใช่ค่ะ
ถ้ามองอย่างที่ดรพูดไว้นะคะว่าจริงๆ เราเห็นทิศทางของ fund flow ที่จะไหลเข้ามาในบ้านเรานะคะนอกจากโจไบเดนด้วยนะคะ จากมาตรการ คิว อี ของนานาประเทศด้วยเนี่ย เงินบาทก็มีโอกาสที่จะค่อยๆ แข็งค่าขึ้นอีก ถูกต้องไหมคะ เราประเมินว่ามาตรการต่างๆที่จะทยอยออกมาเรามอนิเตอร์นานแค่ไหนก่อนจะตัดสินใจออกแต่ละมาตรการคะ
จริงๆต้องเรียนว่าในแง่ของเทรนด์ของค่าเงินบาทเนี่ยเราก็มองว่ามันค่อนข้างจะผันผวนนะคะ อย่างที่เรียนว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยพอมีเรื่องของมนูชินที่ออกมาบอกว่า
อืม ค่ะ
จะอาจจะไม่ต่อไอ้พวกมาตรการในแง่ของการช่วยเหลือ liquidity ในตลาดเนี่ยมันก็ทำให้ เอ่อลดแรงกดดันลง เพราะฉะนั้นเรายังมองว่าเรายังกังวลเรื่องความผันผวนของสองด้านก่อนเพราะว่าถ้าเขาอ่อนเร็วแล้วเขาแข็งกลับขึ้นไปเร็ว
อือฮึ
แล้วอ่อนลงมาเร็วเนี่ยปัญหาคือผู้ส่งออกหรือผู้ประกอบการเนี่ยดูแลตัวเองค่อนข้างลำบากนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนว่าในแง่ของค่าเงินเนี่ยต้องติดตามดูใกล้ชิดแล้วก็เราดำเนินการอยู่ ทีนี้ถามว่าในอนาคตเนี่ยในแง่ของการดูมาตรการต่อๆไปเนี่ยต้องเรียนว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเราดูหลายด้านนะคะในแง่ของการออกมาตรการเราต้องดูว่าเงินบาทเนี่ยทั้งความผันผวนว่าเขาผันผวนรุนแรงเกินไปหรือเปล่าการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศในภูมิภาคที่เป็นคู่ค้าคู่แข่งเราหรือเปล่า
อืม ค่ะ อือฮึ
เพราะบอกว่าในบางครั้งเนี่ยเอ่อถ้าเรายังเคลื่อนไหวไปกับภูมิภาคเนี่ยมันเหมือนกับเป็นปัจจัยร่วมที่เราต้อง
ค่ะ
คือถ้าเราเข้าไปดูหรือออกมาตรการนี้มันอาจจะช่วยไม่ได้ก็ได้นะคะ
อ่าเข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้น อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราพิจารณาไปร่วมร่วมร่วมกัน
อืม อือฮึอือฮึ
นะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะดรชยาวดีมีโอกาสอัปเดตเพิ่มเติมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ดรชยาวดีชัยอนันต์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารประเทศไทยตอบชัดนะคะว่าสามมาตรการเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมาตรการที่ทยอยออกมานะคะเพราะว่าการใช้ยาแรงในทันทีอาจจะมี side effect นะคะหรือว่ามีผลกระทบข้างเคียงเกิดขึ้นได้แต่โดยก็ตามมาตรการเหล่านี้เองแบงก์ชาติเองมีรองรับนะคะว่าจะทยอยออกมาถ้ามีความจำเป็นเพราะตอนนี้ค่าเงินผันผวนนะคะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าสอดคล้องไปกับภูมิภาคหรือไม่ในขณะที่คนที่เข้ามาดีนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในประเทศไทยจริงจากพื้นฐานเศรษฐกิจนะคะหรือว่าเห็นโอกาสเนี่ยก็ควรจะให้เขาได้เข้ามาตามลูปปกตินะคะจะไปจัดการหรือว่าดูแลเฉพาะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลระยะสั้นหรือการเก็งกำไรมากกว่าด้วยนะคะอย่างเช่นมาตรการที่สามที่มีการควบคุมเกิดขึ้น มาต่อกันที่มุมมองของฝ่ายตลาดเงินกันบ้างดีกว่าว่าประเมินอย่างไรกับมาตรการดังกล่าวนะคะว่าจะช่วยได้แค่ไหนนะคะเราฟังผู้กำหนดนโยบายไปแล้วมาฟังในมุมของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมบ้างดีกว่านะคะพูดคุยกับคุณสงวนจุงสกุลนะคะผู้อำนวยการอาวุโสสายงานธุรกิจตลาดเงินตลาดทุนธนาคารกรุงไทยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณสงวนคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
มองยังไงคะมาตรการสามมาตรการที่แบงก์ชาติออกมาพอหรือเปล่าคะ
ครับผมมองว่ามาตรการโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีความรุนแรงมากอย่างที่เมื่อกี้คุยกันไปนะครับไม่ได้มีลักษณะดราโคเนียนมากเนื่องจากอะไร
ค่ะ
นะครับอ่าอย่างอย่างประเด็นของการ foreign currency deposit เนี่ยมันก็มีทิศทางที่เป็นการผ่อนคลายมาตรการเพื่อสนับสนุนให้ค่าเงินบาทอ่อนซึ่งมีในใช้กันอยู่แล้วปกติในหลายๆประเทศนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันใหม่เนี่ยที่เป็นที่เรียกว่า
อืม อืม ค่ะ
pre-trade registration หรือจดทะเบียนแจ้งความจำนงก่อนหน้านี้ก็มีการใช้กันอยู่แล้วในหลายๆประเทศนะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการใช้ของแต่ละประเทศนี่อาจจะแตกต่างกันนะครับเช่นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราจะไปลงทุนเนี่ยคือประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเขาต้องต้องเก็บภาษีนะครับเราก็ต้องไปจดแจ้งความจำนงเพื่อที่จะชำระภาษีคูปองดอกเบี้ยของเขานะครับ
อืม อืม อือฮะค่ะ
อย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยในกรณีที่เราจะเป็นสถาบันการเงินแล้วไปขอคืน การชำระภาษีได้ได้คืนเนี่ยเราก็ต้องไปจดแจ้งนะครับอยู่เกาหลีใต้เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปลงทุนเราก็ต้องออก ไอ ดี ให้ทางแบงก์ชาติของเกาหลีใต้เนี่ยออก ไอ ดี มาก่อนก่อนที่จะลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาตรการแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการคือจะใช้คำว่ายายาไม่แรงก็พอจะว่าได้
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่ามันจะต้องมีงานเชิง
ค่ะ
operation เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
อือหือ
ซึ่งจริงๆแล้วนี่งาน operation นี่มันก็ไม่ได้ตกอยู่กับ investor โดยตรงหรอกนะครับแต่ผู้ที่ทำงานมากขึ้นก็คือเป็น custodian bank และ custodian bank ก็จะเป็นคนทำหน้าที่ในการที่จะประสานงานกับแบงก์ชาติในการที่แจ้งความจำนงดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ
ค่ะ
investor โดยรวมนี่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้นะครับครับ
อ๋อค่ะ เพราะจริงๆก็ยังลงทุนได้ปกติว่างั้นเถอะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องคิดเยอะมากขึ้น ถ้าพูดตรงๆนะคะว่าจะซื้อจะขายตราสารหนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
คือมีมีความเห็นว่าอย่างนี้นะครับว่ามีบางท่านนี่อาจจะมองว่าเออเราทำไมเราไม่ใช้ยาแรงเช่นเก็บภาษีเหมือนหลายๆประเทศก็เก็บกันนะครับผมต้องเรียนว่าเอ่อเอ่ออย่างที่ตะกี้ทางผู้บริหารธปทนี่กล่าวว่าเอ่อ
อืม ค่ะ
flow นี่มันมีทั้ง good flow และ bad flow นะครับมาตรการภาษีเนี่ยถ้าเราดำเนินการไปแล้วนี่เราดึงกลับง่ายๆไม่ได้
ใช่ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วมันจะไม่เลือกปฏิบัติคือมันจะมีมีผลกับทั้ง bad flow และมีผลทั้ง good flow ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า
ค่ะ
good flow เนี่ยเข้ามานี่นะฮะคือถ้าเราทำให้มีผลกระทบจาก good flow เนี่ยมีเป็นไปได้หรือไม่ที่
อื ม
good flow นี่จะถอนออกหมายความว่า
อืม
มีเงินไหลออกมากๆนี่นะฮะจากตราสารหนี้นี่ทำให้ราคาตราสารหนี้ลดลงอัตราผลตอบแทนสูงขึ้นทำให้ cost of fund หรือต้นทุนการระดมเงินทุนของทางกระทรวงคลังสูงขึ้นหรือเปล่า
อืม
นะครับซึ่งต้นทุนการระดมเงินทุนของกระทรวงคลังนี่หรือเรียกว่า risk free หรือ benchmark เนี่ยถ้าปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลย้อนไปถึงต้นทุนการระดมเงินทุนของภาคเอกชนที่จะต้องปรับตัวสูงขึ้นด้วยก็เช่นกันนะครับจริงๆผมมองว่ายังมีอีกหลายมาตรการที่
อืม ค่ะ อือฮึ
ทางธปท.สามารถปรับใช้ได้นะครับอย่างที่ตะกี้เรียนมี
อืม ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่เรียนไปใช่ไหมครับว่า
ใช่
อย่างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่นะครับทางอดีตผู้ว่าวีระไทยนี่ก็เคยใช้นะครับคือพอปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยต้องย้อนความนิดนึงว่าเป็นปีทองของอัตราแลกเปลี่ยนของ อี เอ็ม เอเชียมากๆนะครับปีนั้นปีเดียวนี่ค่าเงินบาทแข็งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางอดีตผู้ว่าธปท.ก็ประกาศนะครับลดปริมาณการออกพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยลดลงนะครับเพื่อให้ผลตอบแทนนี้ลดลงแล้วก็ลดแรงจูงใจในการเข้ามาเก็งกำไรนะครับแต่พอปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยสิบแปดสถานการณ์ปกติดีขึ้นหน่อยแล้วนะครับทาง
อืม อืม
ธปท.ก็สามารถที่จะประกาศกลับมา normalize นะปริมาณการออกตราสารหนี้ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณสงวนคะ ถ้าพูดถึงเงินบาทที่มีหลายค่ายประเมินตรงกันนะคะ ว่าปีหน้าน่าจะหนักกว่านี้ นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นที่เห็น สามสิบ บาทนิดๆเนี่ย ปีหน้าจะถึง ยี่สิบเก้า บาทด้วยซ้ำนะคะ ถ้าแบบนี้มาตรการที่ยายังไม่แรง เพราะกลัวจะมี side effect อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นยาแรงขึ้น
ครับ
เพื่อทำให้เราได้รับผลเชิงลบน้อยลง โดยเฉพาะภาคการส่งออกและการท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ
ครับเป็นไปได้ครับคืออย่างถ้าปีหน้าเนี่ยทางกรุงไทยเราเนี่ยมองสิ้นปีนี้ สามสิบจุดหนึ่งห้า ปีหน้า ยี่สิบเก้า นี้บางเฮาส์ที่ผมดูรอบๆนี่นะครับทั่วโลกเลยนะเขามองเขามองว่าปีหน้าอาจจะเป็นปีทองของอัตราแลกเปลี่ยนคือ อี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลายๆเฮาส์ก็มองว่าค่าเงินบาทจะไป
ค่ะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันทั้งนั้นเลยนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ได้มองว่าแบงก์ชาติจะไม่ได้ออกมาตรการอะไรรุนแรงแต่เขามองว่าเขามองว่า
อือหือ
ปัญหาสิ่งที่เรียกว่า current account เนี่ยมันยังคง surplus อยู่ด้วยบัญชีเดินสะพัดมันยังเกินดุลอยู่
ค่ะ ใช่ใช่
และถ้าปีหน้าเนี่ยการท่องเที่ยวกลับมา normalize ได้เนี่ยมันก็จะยิ่งน่าจะทำให้มีเงินทุนไหลเข้าเพิ่มอีกอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเทรนด์ของ
อืม
อี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ทั่วโลกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับว่าแบงก์ชาติอาจจะมีมาตรการอื่นๆเพิ่มได้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ฟันฟลอปีหน้ามองยังไงบ้างคะสำหรับกรุงไทย
ผมยังเชื่อว่านะครับว่าด้วยเอ่อถ้าถ้า เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเป็น indicator ของ fundamental ของประเทศนะครับผมยังเชื่อว่าเอ่อถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างเรื่องของ trade war ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
อือหือ
มีค่าเงินบาท ก็อาจจะคล้ายๆกับค่าเงินเอ่อ อี เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ อื่นๆก็น่าจะแข็งค่าขึ้นนะครับคือคำว่า
อืม
fund flow นี่นะครับผมอยากจะให้ไปมองที่ตัว fundamental ก่อนก็คือตัว current account เป็นหลักนะครับ trade account อย่างวันนี้
ค่ะ
สิบโมงครึ่งตอนเช้าเนี่ยก็จะมีตัวเลขเอ่อ trade account เอ่อ current account ออกมาอีกแล้วนะครับเรา current account เราเกินดุลปีละประมาณตั้ง สี่ห้าสิบ billion ดอลลาร์นะครับแต่ถามว่าแบงก์ชาติได้ทำอะไรเพียงพอหรือยังผมคิดว่าแบงก์ชาติก็ไม่ได้ไม่ได้ดูดายอยู่แล้วนะครับหลายปีที่ผ่านมานี่เราจะเห็นได้ว่าปริมาณเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยแบงก์ชาติก็ปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นสูงมากอย่างปีนี้เนี่ย
ค่ะ
year to date เนี่ยเพิ่มขึ้นมาตั้ง ยี่สิบห้า billion ดอลลาร์แล้ว
ค่ะ
นะครับก็หมายความว่าแบงก์ชาติก็เข้าพยายามที่จะเข้าดูแลแล้วอย่างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อืม อืม
ก็ก็ผมก็ยังมองว่าปีหน้าน่าจะไปที่ประมาณ ยี่สิบเก้า คือโจทย์ของแบงก์ชาติเนี่ยคือการทำให้เงินบาทเนี่ยไม่ไปสวนกระแสแต่ทำอย่างไรให้เงินบาทเนี่ยผันผวนน้อยลงเพื่อดูแลผู้ส่งออกแล้วก็อาจจะทำให้เงินบาทเนี่ยแข็งค่าน้อยกว่าประเทศอื่นๆเพื่อที่จะดูแลผู้ส่งออกของเราอะครับผมนี่คือโจทย์ครับ
อืม ค่ะจริงๆ current account มีนัยยะมานานเหมือนกันนะคะคุณสงวน เราจัดการบริหารยังไงกับเงินก้อนนี้ได้ไหมคะ
ครับ จริงๆ current account นี่มันเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าสุขภาพของ external account หรือว่า fundamental ของประเทศนี่มันมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า เนี่ย
อืม
ค่าเงินบาทไม่ได้อยู่ในจอเรดาร์เลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพ
อืม
current account เราไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ
ค่ะ
งั้นงั้นค่าเงินบาทก็อ่อนๆ ทรงๆ อ่อนๆ ด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
แต่พอปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมานะข้อสังเกตก็คือว่าพอราคาน้ำมันมัน collapse จากร้อยเหรียญเป็นห้าสิบเหรียญนั่นหมายความว่า
อืม
import เรานี่ลดลงจำนวนมากแล้วนะครับแล้วประเทศเราเนี่ยก็มีลักษณะเป็นที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
energy price sensitive economy ก็คือเป็นเศรษฐกิจที่มีการนำเข้าใน
อืม
พวกพลังงานเชื้อเพลิงเยอะมากคล้ายๆกับเกาหลีใต้คล้ายๆกับจีนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอราคาพลังงานมันลดลงเนี่ย
อืม
export อาจจะทรงๆนะครับ เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่พอ import จู่ๆมันลดลงเหมือนเงินในลิ้นชักจู่ๆมันเพิ่มขึ้นมา
อือฮึ ค่ะ
อันนี้เราจะเห็นได้ว่าปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ย current account เราเริ่ม surplus อย่างค่อนข้างที่จะคงที่ละค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างคงที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางปีเนี่ยอย่าง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย current account เราเนี่ยเยอะระดับแบบประมาณแปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ จี ดี พี อ่ะซึ่งเป็นตัวเลขที่เกือบจะเหมือนเยอรมันในยุคหนึ่งอะไรอย่างนั้นเลยนะครับซึ่ง
อือฮึ ค่ะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ fundamental ซึ่งเราต้องฉกฉวยโอกาสจากภาวะอย่างนี้นะครับ เช่นการสนับสนุนการส่งออกนำเข้า capital goods หรือลงทุนมากๆนี่นะครับ อันนั้นเป็นด้านหลักซึ่งหลายๆท่านก็คงจะได้พูดไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ไม่อยากให้มองว่าการแก้ไขทำให้เงินบาทอ่อนเนี่ยมันเป็นยาวิเศษไม่อยากให้มองอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คืออย่างหลายๆประเทศอยากให้ไปมองดูนะครับ
ได้
ว่าหลายๆประเทศก็มีคล้ายๆคือค่าเงินบาทก็ก็แข็งเหมือนกัน อย่างเช่นเกาหลีใต้นี้เขาก็แข็งเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่บางปีเนี่ยการส่งออกเกาหลีใต้บางปีบวกบางปีลบนะครับแต่ทิศทางการเคลื่อนตัวของเศรษฐกิจเขายังเดินหน้าไปได้
อืม
เราอยากอยากให้มองในมุมอื่นๆบ้างมากกว่าที่จะมุ่งไปที่ว่าค่าเงินบาทอ่อนแล้วจะแก้ปัญหาสารพัดนึกได้
อืม โฟกัสแค่เรื่องเงินบาท ค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งวันใดนะฮะถ้าเราทำทำอะไรปล่อยกระสุนทุกอย่างอาวุธทุกอย่างจนกระทั่งค่าเงินบาทมันอ่อนแล้วจริงๆเนี่ยแล้วเศรษฐกิจมันไม่ได้ขยายตัวเป็นไปตามที่เราตั้งใจต้องการไว้เนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราจะทำอย่างไรเราจะหมดมุกและคิดไม่ออกอันนั้นจะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม
อืมใช่ ค่ะแล้วก็ต้องไปเน้นเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยนะคะ เพราะว่าค่าเงินบาทจะให้ได้เปรียบด้านราคา แต่สุดท้ายควรจะซื้อสินค้าระยะยาวหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพคุณภาพ แล้วก็แบรนด์ของสินค้าด้วยนะคะ